มีคนมารับนะครับ
มีด้านหลังมารับนะพี่นะ คุณยายเก็บดอกไม้ไว้นะครับผม
พวงมาลัยกลับบ้านไปบูชาได้เลยนะครับ
ญาติน้องเรานะครับ ที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา อย่างเยอะนะครับ
จับจับจับน้ำครับ น้ำยกได้ยกครับ พวงมาลัยเอากลับบ้านไปบูชาได้เลยนะครับ พวงมาลัยเอากลับบ้านไปบูชาได้เลยนะครับ จับน้ำถวายนะครับยกน้ำถวายครับ
ยกน้ำไว้ก่อนครับยกน้ำไว้ก่อน
แป๊บเดียวถ้ายกไหวยกครับถ้ายกไม่ไหวแต่วางไว้เฉยครับแต่ไว้ครับ
สาธุครับผม เอาพวงมาลัยไว้นะพี่พวงมาลัยไว้บูชาพระที่บ้านได้เลยนะพี่นะ พวงมาลัยนะครับให้ญาติธรรมได้เก็บไว้นะครับไปบูชาพระที่บ้าน
ถวายครับถวายถวายได้เลยครับยกไหวยกเลยครับยกไหวยกเลยครับถวายแต่ว่า
สาธุครับผม จากชะอำครับผมสวัสดีครับผม <laughs> อะไรนะ ยังไม่ทราบที่เลยพี่ดูดูในนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะแจ้ง พี่น้องท่านมาจากชะอำนะครับ ท่านบอกว่าตอนเย็นจะไปทำโรงทานนะครับ ก็สาธุอนุโมทนาบุญกับท่านนะครับ จับไว้ก่อนนะครับผม
มีคนมารับนะครับ
พวงมาลัยเก็บต่อไปบูชาพระที่บ้านเลยนะครับ
แตะน้ำด้วยครับแตะน้ำถวายด้วย โอเคครับ
เก็บพวงมาลัยไว้บูชาพระได้เลยนะครับหน้ารถก็ได้นะครับ
มีคนมารับนะครับ
พวงมาลัยไปบูชาพระที่บ้านเลยนะครับ เก็บดอกไม้พวงมาลัยไปบูชาพระ
จับที่น้ำไว้ครับจับที่น้ำไว้ครับ
ขอให้ลูกเลยเลยนะคะหลวงตา
ครับผมพี่ สวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณมากพี่ ครับผม นะครับพี่ๆท่านเอากับข้าวมาส่งตอนเที่ยงนะครับ ท่านบอกว่าเดินทางปลอดภัยครับผม สาธุอนุโมทนาบุญนะครับกับพี่ๆที่ท่าน เอากับข้าวมาให้ตอนเที่ยงนะครับเนาะสาธุบุญกับท่านนะครับเนาะ สาธุสาธุครับผม ยกเลยครับยกขึ้นเลยครับ สาธุครับผม อารับ
ขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวด้านล่างรับนะครับผม
ยกน้ำถวายด้วยครับแต่น้ำยกน้ำถวายด้วยครับ
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับผม หลวงตารับแล้ววางได้นะครับด้านหลังวางลงได้เลยครับผม ส่วนดอกไม้นะครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับผม
แต่น้ำครับจับน้ำถวายด้วยครับ
แต่น้ำถวายก่อนนะครับผม สาธุสาธุครับผมนะครับนี่คือบรรยากาศ ช่วงบ่ายนะครับ
เอาเอาเอาวางครับเอาวางเอาเอาเอาพระวางวางที่พื้นครับ
อ่าแล้วยกน้ำนะครับ
ถวายครับแต่น้ำครับจับน้ำถวายด้วยครับ
สาธุครับผม นะครับดอกไม้เก็บไว้นะครับเป็นมงคลนะครับผมเก็บดอกไม้ไว้นะครับแต่น้ำถวายก่อนนะครับผม สาธุสาธุครับผมนะครับนี่คือบรรยากาศ ช่วงบ่ายนะครับ
เอาเอาเอาวางครับเอาวางเอาเอาเอาพระวางวางที่พื้นครับ
อ่าแล้วยกน้ำนะครับ
ถวายครับแต่น้ำครับจับน้ำถวายด้วยครับ
สาธุครับผม นะครับดอกไม้เก็บไว้นะครับเป็นมงคลนะครับผมเก็บดอกไม้ไว้นะครับแต่น้ำถวายก่อนนะครับผม สาธุสาธุครับผมนะครับนี่คือบรรยากาศ ช่วงบ่ายนะครับ
เอาเอาเอาวางครับเอาวางเอาเอาเอาพระวางวางที่พื้นครับ
อ่าแล้วยกน้ำนะครับ
ถวายครับ
สาธุครับผม นะครับดอกไม้เก็บไว้นะครับเป็นมงคลนะครับผมเก็บดอกไม้ไว้นะครับ
เอาพวงมาลัยดอกไม้ไปไหว้พระที่บ้านได้เลยนะครับ สามารถแกะน้ำดื่มได้เลยนะครับเป็นสิริมงคลแล้วนะครับ
ดอกไม้เก็บไว้นะพี่นะเก็บดอกไม้ไว้บูชาพระที่บ้านครับผม นะครับด้านหน้านี้ยังหนาแน่นนะ
วางกับพื้นครับโทรศัพท์ โทรศัพท์วางกับพื้นนะครับ
สาธุสาธุครับผม
แต่น้ำถวายด้วยครับ
แต่น้ำก่อนครับ
น้ำถวายด้วยครับ
น้ำนะครับ
เงยหน้าเลยนะครับเงยหน้าเลยนะครับแตะน้ำด้วยครับแตะน้ำถวายด้วย
สามารถนำน้ำกินได้เลยนะคะเป็นสิริมงคลแล้วนะครับเอาพวงมาลัยดอกไม้ไปบูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับหรือไว้หน้ารถก็ได้นะครับ เจ็บอ่ะ เอาพวงมาลัยดอกไม้ไปบูชาพระ ที่บ้านเลยครับหรือหน้ารถก็ได้นะครับ
ยกยกยกเลยครับยกเลยครับ
ยกเงยหัวเงยหน้าเลยนะครับ เงยหน้าได้นะครับหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มเยอะครับ
ที่บ้านได้เลยนะครับ
วางวางวางโทรศัพท์ที่พื้นก่อนครับแตะน้ำครับแตะน้ำถวายครับ
น้ำมาวางไว้เนี่ยครับเดี๋ยวมีคนมาเอาครับ
ขอนมครับนมนมครับ
ให้เลย
นี่ครับนมเป็นสิริมงคลครับ
คุณแม่นะครับเด้อหลวงตาท่านให้นะครับผมดีครับ อ่า หลวงตาท่านมอบนมให้คุณยายนะครับเนาะ ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ จับจับน้ำด้วยพี่จับน้ำอ่า สาธุครับผม
เดี๋ยวมีคนมารับนะครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube
คุณตาครับ
ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จับน้ำถวายครับ